เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับเวทีการประกวด Miss Planet International ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งเวทีนี้นะคะก็เป็นเวทีของสัญชาติกัมพูชาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนางงามค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่มีกระแสดราม่าออกมาเยอะแยะมากมายกันเลยละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะก็รวมไปถึงเรื่องราวค่ะที่ Miss Planet Cambodia ปี สองพันยี่สิบสี่ คนเก่าเนี่ยนะคะ ประกาศถอนตัวค่ะคุณผู้ชมคะจากการประกวด Miss Planet International ปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่จะถึงรอบ final ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วทางกองประกวดเนี่ยนะคะก็ได้มีการส่งตำแหน่งรองอันดับหนึ่งค่ะ มาเป็นตัวแทนในการประกวด Miss Planet International ปี สองพันยี่สิบสี่ แทนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ โดยที่ก็ไม่ได้มีการเก็บตัวนะคะ หรือไม่ได้มีการทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเพื่อนๆนางงามเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม และงานนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกระแสดราม่าด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางปีนี้นะคะเวที Miss Planet International ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ได้มีการประกาศผลรางวัลผู้ชนะ นั่นก็คือ Miss Planet จากประเทศอินโดนีเซียกับ Miss Planet จากประเทศ ยู เอ อี นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่ามีคนได้มงเนี่ยถึง สอง คนเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม แต่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็มีกระแสข่าวลือนะคะว่า Miss Planet Cambodia เนี่ยได้มีการถอนตัวเพราะว่าคาดว่ามีการดิวมงกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ โดยงานนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยค่ะว่า Miss Planet ยู เอ อี เนี่ยมีผู้ติดตามนะคะผ่านทาง Instagram เนี่ยถึง เก้าจุดแปด ล้านเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวลือเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยงานนี้นะคะทางด้านของ Miss Planet Cambodia ปี สองพันยี่สิบสี่ คนก่อนนะคะก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงกันเองนะคะ แต่ว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับแฟนๆนางงามนะคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยละค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะถ้านางรวยขนาดนั้นไม่ไปดิวเวทีอื่นดิวเวทีกัมพูชาเนี่ยนะไปดิวซูปราดีกว่าไหมตลกเวทีอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ดิวง่ายเหมือนเวทีนี้เพราะนางไม่ใกล้คำว่ามงเลยบางก็คอมเมนต์ละค่ะว่ามงเรียบร้อยตามคาดยังไงล่ะทีนี้แรงเขมรดิวยกมงใยโบท็อกย้อยหรอดิวจริงค่ะมงไปแล้วเละเทะไปหมดเข้าออกเปลี่ยนอะไรไม่รู้เห็นกินขนมอยู่ในกระทงเส้นอยู่บางก็คอมเมนต์นะคะว่าเอาจริงๆเหอะนะให้นางมงไปเถอะดูสภาพแล้วกับประเทศไทยบ้านเราดีกว่าเป๊ะเลยนางรวยมากโอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเรียกได้ว่างานนี้นะคะก็เป็นกระแสข่าวลือจากชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการออกมาโพสต์บนโลกโซเชียลกันเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆนะคะงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงอีกทีนะคะ